ESMERALDA CLINIC เฉลิมฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้า แห่งความสำเร็จ ดึงเข้มหัสวีร์ ร่วมอวยพรและส่งมอบความสุข เฉลิมฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วล่ะค่ะสำหรับ ESMERALDA CLINIC ที่ได้ต้อนรับวันคริสต์มาสและวันปีใหม่นำความสุขกับดาราศิลปินสุดฮอตวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล และวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นนทนนท์ พร้อมภายในงานมอบของขวัญให้ท่านได้สวยหล่อกับโปรโมชั่น และส่วนลดพิเศษอีกมากมาย บริหารงานโดย สาม ผู้บริหารมากประสบการณ์ ด้านความงาม ดังนี้ คุณสาอริสากิ่งสนั่น คุณบิ๊กจักรพันธ์วัฒนา และคุณจิ๋วบุญช่วย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ อลิสากิ่งสนั่นนะคะ ก็เป็นกรรมการบริหารของ ESMERALDA CLINIC ของเรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ
สวัสดีครับ จักรพันธ์วัฒนานะครับ เป็นรองประธานบริหารนะครับ ESMERALDA CLINIC ทั้งสามสาขาครับ
สวัสดีค่ะ บุญช่วยธนิเทศนะคะ กรรมการบริหาร ESMERALDA CLINIC ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราจัดกิจกรรมครบรอบ ห้า ปี แล้วก็อยากให้แบบเอ่อเหมือนเราส่งความสุขเริ่มเอ่อคริสต์มาสแล้วก็ เอ่อวันปีใหม่ไปด้วยเลยนะคะ
ปีใหม่
พร้อมกับกิจกรรมมากมาย แล้ววันนี้เราก็พาน้องเข้มมาให้ความสนุกสนานกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราก็ยังมีเอ่อในส่วนของน้องนนท์มาด้วยนะคะ ส่วนกิจกรรมโปรโมชั่นเราก็จะให้คุณจิ๋วในส่วนของแนะนำนะคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีในกลุ่มของทรีทเมนต์หน้าใสนะคะ แล้วก็เรายังมีในส่วนของโบท็อกซ์นะคะฟิลเลอร์หรือว่าร้อยไหม ซึ่งมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ยังมีในกลุ่มของสปานะคะ หรือว่าเป็นอโรมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราให้บริการแบบครบวงจรเป็น Luxury Clinic นะคะ
ดีใจครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกนะครับ หลังจากที่เราอยู่บ้านในช่วงสถานการณ์ที่เราก็รู้จัก กันอยู่นะครับ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเราเตรียมเพลงมาก็มีผิดเนื้อบ้างไม่ผิดเนื้อบ้างแต่ก็ได้รับความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับ ในช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใครที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ ผมในช่วงปีใหม่ก็สามารถมาได้นะครับ ผมมาเสริมเติมแต่งได้นะครับ ผมที่ ESMERALDA ครับผม
ก็ทิศทางปีหน้าเราก็ยังคงที่จะขยายแล้วก็ มีเปิดสาขาเพิ่มจากที่เรา plan กันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเราก็คิดว่าเราจะยังคงวางเป้าเพื่อขยายต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับ ในเดือนนี้เราจะมีอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่จะเป็นที่เอ่อซีคอนสแควร์นะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ติดตามทีในงาน
ช่องทางการติดต่อของเราอะนะคะ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์นะคะ ESMERALDA CLINIC แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Facebook นะคะในเพจ แล้วก็ในส่วนของสาขาของเราตอนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกัน ก็จะเป็นที่ Market Village สุวรรณภูมินะคะ แล้วก็เซ็นทรัลพระรามสาม แล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ